ไปแล้วสิโฮ้ยอยู่แล้ว
เฮ้ยนี่มันที่สนุกนี่หว่าเพื่อน
เอ้ยก็อยากไปด้วยคนหนึ่งด้วยนะ
ก่อนจะไปเล่นวันคริสต์มาสน่ะ สวัสดีเกิด
เออว่าใช่
นี่
ด้วยนะ
วันนี้วัน
มัน5 ปี
คุณเจ
เกิด
แล้วนะ
เปอร์ว้าวฉลองหน่อยขอ
ของวันเกิดช่องของเจเปอร์ดีกว่า
วันเกิด
ปาร์ตี้
ฉันคิดว่าจะให้
แล้วให้ของขวัญอะไรดีวะ
แล้ว
PlayStation ให้แก่ๆให้เจ
เจโยเจโย
ก็เวิร์
เปอร์ดีกว่า
ใน
เถอะ
นะ
เวลาสุดแล้วส
เฮ้ยิก่อนจะแวะนะไปซื้อของฝากให้แก่เจนนิเฟอร์ดีกว่าวันนี้วันเกิดของเขานี่หว่าลืมไป
วันนี้วันคริสต์มาสดีว่า ทีนี้ก็เจอกับสวนสนุกดีกว่าเดฟโปร ฮะเสียอะไรอ่ะ อะไรแปลกๆเย้ย เฮ้ยแต่มันจอนี่วะจิบหายแล้วอย่าบอกว่าดิจาไปอยู่แถวนี้
ดูเวลาสุดแล้วสินะวันนี้เราจะเล่นเอาคนเล่นงานให้ทั่วๆไปเลยวันนี้
เฮ้ย โอ้โซตอนเมื่อเจอ genji ถ้าเสียว่าโดนจะได้ไม่ใช่เดิม
งั้นก็ฉันขอลุ้นกันแล้วก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะพูดเสร็จเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
วันนี้เล่นอ่านละกันนะเจ้าคาวบอยเอ๋ย อาจงแวบอาจึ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 บปาลงไปปาลงไปต้องพูดมากหรอก
เฮ้ยโอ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 ้ยสมัยแต่ไม่ต้องดึงไปตายวะโอ้ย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 ปวดหัวไปแล้วโอ้
อาจึบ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 จึบ ฮ่าฮ่าทีนี้ก็เสร็จแล้วตัวที่เนื้อของข้าไปละ
ยาฮูวันนี้เราจะเล่นที่ไหนดีนะ
แล้วแต่เธอนะเหมยเอ๋ย
บ้าเอ้ยมีคนตายตัวนี้ว่ะ
เออ
มันเต็มไปด้วยดาวกระจายหมดนี่ว่ะ
นั่งสินะใครวะ
นั่นสิใครตายวะ
โย้ยโอ้ย
เจ๋ยเหย อะไรวะพวกแฟสีเขียววะ
โอ้เจ็บเจ็บไม่เกี่ยวอะไรเขียวๆผ่ามาก็ไม่รู้วะ
เฮ้ยตัวเองเป็นไงบ้างไหม
โอ้ยไม่กี้อะไรไม่รู้ตกหัวฉันเลยมันก็ปลิวนัวๆไกลๆเลย
เตรียมตัวตายได้แล้วจ้า
อุ๊ยจิ๊บป่ายแล้วกูก็ก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
เหมือนรู้สึกอะไรไม่รู้แปลกๆแปลกจังเลยนะโอ้ว่าไง
สวัสดี
โอ้ยโอ้โห หมดเลยเต็มไปหมดเลยโอ้โหอย่ามากูไม่ได้ตีเฮ้ยโอ้ย
เหมือนเขาตายแล้วเหรอเนี่ย
ไม่แค่ขากูหรอ เราไปกินไปซะ
โอ้ย คือมาชิมะก็มาตัดไซเนี่ยก็มาโตที่มันก็โควา
มึงอยู่ดีภาษาญี่ปุ่นแต่ทางที่มึงมาตัดจีไม่ใช่ได้ไงวะ
นี่คุณไม่สนใจผมใช่ไหม
ไหนนี่เนี่ยเอ้ย
เอาจะปุ๊บเอาลงไปไม่โดน
เอาไว้เราทำไมหลบไปตรงนี้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่โดน เอาจะแวบปาดจะไป
โอ้ย ไม่อยู่ไหนเนี่ย
บูม ในที่สุดเราก็ทำมาเสร็จแล้วที่ดีนะ
ไม่อยู่ตรงนี้นี่เอง
น้ำพร้อมแล้ว
มาสดจิบิก้าโว้
ดินตัวเราไปกินเป็นระเบิดติซ่า
ย
ไม่ไหวจริงๆ อีชูนนก็คูเล่ สะท้อนกลับไป
ขาแม่ขาแม่
เอ้ยฝันไม่เป็นจังเลยเย้ย เฮ้ย นี่ผมจัดการเคสสักทีด้วยนะ เอามาทำมันเลยแล้วดิวายคุย เอ้ยเรียบร้อยสักทีนะ
เย้ยโอ้
อุ๊ย
อุ๊ยตายจิ๊บตายแล้ว
เหลือมีแค่คนเดียวเหรอ เฮ้ยไอ้เจ้าตัวนี้ช่วยด้วยคูเล่
ดิจันยังไม่ตายเหรอ
เราป้องกันไปกิซ่า
เอาไปกิน
โอ้ย
เอา
โอ้ไม่โอ้ยเจ็บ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 มากเหลือเกินเจ็บเข่าของข้า
นักแค่เดียวแม่งก็เจ็บแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหดีจ้าภาษาอะไรมึงก็แค่เจ็บเล็ก
โอ้ยกระดูกไม่โอ้ยน้องพี่ชายช่วยด้วย
น้อยหน่อยเนี่ยฮะ
ช่วยพาผมโรงพยาบาลผมที
เฮ้ยไปฟ้องพ่อแม่ไปเถอะไอ้เด็กบ้าเอ้ย
เออครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใครชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์สักครั้งนะครับผมวันนี้ต้อนรับเข้าสู่วันคริสต์มาสอีกครั้งหนึงครับผมที่ทุกๆปีที่แจกของขวัญจากซานตาคลอสด้วยครับผมก็วันนี้วันเกิดของวันที่เจลิเปอร์เปิดช่องคลิป ไม่ใช่ดิเปิดช่องตั้งแต่ตอน4 ปีที่แล้วครับผมด้วย ใครจะขอพรอะไรก็ขอพรได้ตรงๆแล้วกันครับผม ขอช่วยในการที่อยู่กับวันคริสต์มาสที่ดีที่สุดครับผมสำหรับคลิปเปอร์เจอร์ครั้งนี้ ขอลาก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ